หลายหน่วยงานระดมความร่วมมือดับเพลิงบ่อขยะจังหวัดสมุทรปราการต่อเนื่องเป็นวันที่ห้าเบื้องต้นประเมินว่าสามารถดับเพลิงได้แล้วร้อยละแปดสิบ ชาวบ้านหมู่หนึ่งบ้านดอยจันอำเภอโยนกจังหวัดเชียงแสนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายกว่าห้าสิบคนร้องขอความเป็นธรรมหลังถูกเจ้าหน้าที่รัฐแจ้งว่าบุกรุกพื้นที่ป่าชุมชนบ้านดอยจันกว่าสองร้อยไร่ ชมรมไทเก๊กชวนชื่นปาร์ควิวกรีนวิวมอบรถเข็นคนพิการสองคันให้ชาวบ้านในอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย พ่อแม่ของน้องบิวหรือว่าเด็กหญิงเบญจวรรณแตงพันธ์อายุสิบสี่ปีประกาศตามหาน้องบิวในรายการสถานีประชาชนหลังน้องบิวหายตัวไปจากบ้านที่สระบุรีกว่าห้าวันยังไม่มีเบาะแส ช่วงเปิดตาวันนี้รายการสถานีประชาชนกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเปิดพื้นที่ให้คนหูหนวกวันนี้เสนอตอน การใช้บัตรเครดิตอย่างถูกวิธี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะสามารถร้องทุกข์ร้องเรียนเข้ามาในรายการของเราได้นะคะเป็นความทุกข์โดยส่วนรวมก็ได้นะคะของคนทั้งชุมชนทั้งอำเภอของคนที่อยู่ร่วมวิชาชีพเดียวกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นความทุกข์นะคะในเรื่องของสาธารณูปโภคใกล้ๆตัวใกล้ๆตัวนะคะเรื่องของการทำอาชีพต่างๆนะคะพี่น้องเกษตรกรนะคะหรือว่าบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันท่านก็ร้องเรียนเข้ามาได้นะคะความทุกข์นะคะโดยส่วนตัวส่วนครอบครัวไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะถูกกลั่นแกล้งหรือว่าจะเป็นเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพออกอาละวาดในพื้นที่บ้านท่านก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ ถึง สามค่ะหมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านผู้ชมยังสามารถปรึกษาข้อกฎหมายได้เนื่องจากสภาทนายความนะคะร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนในการส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะทนายความท่านแรกคุณจักริดสมวิพาทค่ะ ท่านที่สองคุณปรีชาอยู่จุ้ยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะคะผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะที่หมายเลข สี่ สอง หก แปด แปด สอง สอง นะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการแสดงความคิดเห็นร่วมในรายการครั้งละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นนะคะก็ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะและพิเศษนะคะท่านผู้ชมช่วงนี้เราเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือที่สามารถเล่นไลน์ได้นะคะตอนนี้ทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส โดยรายการสถานีประชาชนก็เปิดนะไลน์ขึ้นมาโดยท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้จะเห็นนะคะที่มุมขวาของจอจะมีการขึ้น ไอ ดี Code นะคะซึ่งท่านสามารถสแกน นะคะสามารถสแกนนะขึ้น คิว อาร์ Code สามารถสแกนเพื่อที่จะได้สื่อสารกับรายการสถานีประชาชนได้นะคะหรือว่าจะพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ของเราก็ได้นะคะคำว่า people ที่แปลว่าประชาชนแล้วก็ไทย พี บี เอส ต่อเลยนะคะซึ่งเมื่อท่านสมัครเข้ามาแล้วนะคะก็จะได้สื่อสารกันนะคะเผื่อว่าบางท่านต้องการร้องเรียนร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือบางท่านผ่านไปพบเห็นนะคนเดินพลัดหลงมาอาจจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุคนพิการนะสงสัยว่าเขาจะพลัดหลงกับญาติกับครอบครัวก็ถ่ายรูปส่งให้เราดูได้นะฮะจะได้เทียบเคียงกับคนที่หายแล้วมีอยู่ในแฟ้มข้อมูลของไทย พี บี เอส หรือจะเป็นในกรณีเหตุร้องทุกข์ร้องเรียนต่างๆนะฮะพบเห็นจุดอันตรายน่าเสี่ยงเสาไฟฟ้าจะล้มป้ายโฆษณาจะพังนะฮะจุดเปลี่ยวจุดอับที่มีคดีกันบ่อยๆตรงนี้แจ้งมาได้เลยนะคะทางรายการก็จะได้ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปคลี่คลายปัญหาค่ะก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือสังคมส่วนรวมได้นะคะกับทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะคะมาสื่อสารกันติดต่อกันกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะกับรายการสถานีประชาชนค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องแรกนะคะท่านผู้ชมคะก็จะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะเป็นธารน้ำใจของคนในสังคมที่แบ่งปันให้กันค่ะชมรมไทเก๊กชวนชื่นปาร์ควิวกรีนวิวนะคะเป็นชมรมที่ติดตามชมรายการสถานีประชาชนมาตั้งแต่เริ่มต้นออกอากาศก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมนะคะด้วยการมอบรถเข็นเอาไว้ที่สถานีเนี่ยในปีหนึ่งหนึ่งหลายคันทีเดียวนะคะแล้วก็เมื่อช่วงที่ไปสัญจรที่จังหวัดเชียงรายที่ผ่านมาเราก็นำรถเข็นสองคันไปมอบให้กับผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ด้อยโอกาสที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายไปชมรายงานนี้กันเลยค่ะ
ขอขอบพระคุณจะนักเจ้าตีชมรมไทยเก๊กและสถานีประชาชนที่ได้นำรถเข็นมามอบให้ อุ้ยนี่ถึงบ้านถึงจองเจ้ารถเข็นนี่ก็คงจะใจประโยชน์ให้อุ้ยได้จัดนักกับเจ้าทั้งลูกหลานก็ดีใจขนาดเลย เพราะจะซื้อก็ราคามันนักเนาะ <laughs> เจ้า
นางแก่นจันทร์วงศายาชาวตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายกล่าวขอบคุณด้วยความดีใจและปลาบปลื้มหลังจากที่รายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส ได้นำรถเข็นสำหรับผู้พิการของชมรมไทยเก๊กชวนชื่นพักวิวกรีนวิวไปมอบให้กับนางติ๊บเรือนคำมาผู้เป็นยายวัย เก้าสิบ ปีที่ได้ประสบอุบัติเหตุขาข้างซ้ายพิการจากการล้มในห้องน้ำทำให้ขาหักต้องดามเหล็กไว้มานานกว่า แปด ปีแล้ว ในแต่ละวันยายติ๊บทำได้เพียงนั่งและนอนอยู่บนเตียงเท่านั้นหากจะไปไหนก็ต้องรอจนกว่าลูกหลานจะกลับมาจากทำงานวันนี้ยายติ๊บได้มีโอกาสได้รับรถเข็นซึ่งนอกจากจะมีโอกาสได้นั่งรถเข็นออกไปชมบรรยากาศนอกบ้านแล้วเวลาไปโรงพยาบาลก็จะได้รับความสะดวกมากขึ้น ส่วนผู้พิการอีกรายที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้ นั่นคือนายหลีชาวลี่แสนอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ชาวตำบลท่าข้าวเปลือก อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย เป็นผู้ป่วยที่กล้ามเนื้อขาทั้งสองอ่อนแรง เดินไม่ได้มานานกว่า สอง ปีแล้ว อาศัยอยู่กับแม่วัย เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเป็นครอบครัวที่ทางเทศบาลตำบลท่าข้าวและผู้ใหญ่บ้านทั้ง สิบสี่ หมู่ ได้ช่วยกันคัดเลือกผู้ที่มีฐานะยากจน และมีความจำเป็นที่ต้องใช้รถเข็นและที่สำคัญ นายหลีเป็นคนดีได้ช่วยเหลืองานของหมู่บ้านมาโดยตลอด เมื่อล้มป่วยจึงทำให้ไม่มีรายได้ อาศัยแม่ที่ชรามีเพียงเบี้ยยังชีพเดือนละ ห้าร้อย บาทเท่านั้น รถเข็นคันนี้นายหลีบอกว่าอย่างน้อยก็ช่วยให้เขาได้ไปไหนมาไหนได้เอง โดยไม่ต้องเป็นภาระของแม่
ขอบคุณชมรม ไทเก๊กนะครับเนาะที่ได้มีโอกาสผมได้นั่งล้อเข็นในวันนี้นะครับเนาะ ขอบคุณจันนะครับ
การมอบรถเข็นให้กับผู้พิการ นี่เป็นอีกหนึ่งน้ำใจของคนไทยกลุ่มเล็กๆ นั่นคือชมรมไทเก๊กชวนชื่นพาร์ควิวกรีนวิว ที่ได้ร่วมกับรายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส ที่หวังจะให้ผู้พิการเหล่านี้ได้มีโอกาสในสังคมและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะชมรมไทเก๊กชวนชื่นปาร์ควิวกรีนวิวค่ะและสำหรับท่านผู้ชมนะคะใครที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถเข็นนะคะหรือว่าท่านผ่านไปพบเห็นใครเขาลำบากนะคะแล้วก็ดูแล้วควรที่จะได้รถเข็นไปใช้ท่านสามารถเขียนเล่าเรื่องราวต่างๆส่งเข้ามาที่สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ก็ได้นะคะหรือว่าท่านใดนะคะที่สมัครมาเป็นเพื่อนกับทางรายการเราผ่านทางไลน์ก็สามารถส่งข้อมูลส่งภาพถ่ายของเขานะว่าเขาพิการยังไงเขาลำบากยังไงมาให้ดูได้นะคะทางรายการก็จะได้รีบพิจารณาแล้วก็จะส่งมอบรถเข็นให้นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาติดตามความคืบหน้าซึ่งทีมข่าวของไทย พี บี เอส ของเราก็เกาะติดสถานการณ์กรณีของเพลิงไหม้ที่บ่อขยะแพร่กษาที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะในการกำจัดนะคะกากอุตสาหกรรมอันตรายในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะท่านผู้ชมคะพบว่าที่นี่เป็นที่เดียวนะคะที่มีเตาเผากากขยะอุตสาหกรรมอันตรายได้มาตรฐานแต่ผู้ที่มาใช้บริการส่วนใหญ่นะคะจะเป็นโรงงานจากภายนอกอุตสาหกรรมบางปูซึ่งคณะกรรมการโรงงานระบุว่าการกำจัดกากอุตสาหกรรมอันตรายทำได้หลายวิธีเพื่อเป็นและเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะคะผู้ประกอบการอาจใช้วิธีอื่นที่ไม่ใช้เตาเผานะคะติดตามรายงานจากคุณธัญธรสารสิทธิ์ในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ